คิดว่าปัจจุบันนี้มีสิ่งไหนที่ประเทศไทยรู้สึกว่าภาคภูมิใจบ้าง ก็มีแค่ไม่กี่อย่างหรอกเว้ย เช่นเชี่ยอะไรอะนายกเราเนี่ยแม่งโคตรสุดยอดเลยจริงไหมมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมที่เป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้ กูไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเกมได้ไหม แต่แบบกดเข้ามาใน Google ปุ๊บแล้วเนี่ยไอ้ PopCat เนี่ยสิ่งที่กูเจอเลยก็คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกมที่แบบออกข่าวเลยแบบ what the fuck เกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูรู้จักไหมกูก็แบบกูไม่ค่อยใส่ใจไงเกมมันแบบจะเรียกว่าเกมได้ด้วยเหรอวะมึงดูดิเนี่ยแมวเหี้ยก็ไม่รู้เนี่ยมึงดูดิเนี่ยกดปุ๊บก็จะอ้าปากแบบอ้า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอกดปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้การแข่งขันประเทศไทยแม่งเปิดศึกกับอะไรนะจำชื่อไม่ได้เวียดนามปะวะเออน่าใช่แหละพอแบบเลื่อนมาข้างล่างปุ๊บสิ่งที่กูเจอคือเกมมันอยู่ไหนวะเกมอยู่ไหนวะนี่คือสิ่งที่พวกมึงเล่นกันเหรอกดปุ๊บก็จะอ้าปากแบบดังเปาะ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 เนี่ยกูว่าไม่สงสัยเราทำไมเรียกว่า PopCat ดูนี่สิเราไม่ได้เปิดศึกกับเวียดนามแต่เราเปิดศึกกับ อ่านไม่ออกแฮะเอาเป็นว่าช่างหัวแม่งกันไปแต่ที่รู้คือคะแนนประเทศไทยกับคะแนนไอ้เชี่ยเนี่ยเยอะพอๆกันเลยนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยภาคภูมิใจมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยแม่งขึ้นอันดับหนึ่งภายใน12ชั่วโมงมาศึกษาเคียศึกษาข่าวอีกทีประมาณ 1-2 วันก่อนเนี่ยแหละชิบหายกูไม่ได้สนใจเกมเชี่ยนี่เลยเว้ยมันเอาไว้สำหรับคนว่างจริงๆอะเดี๋ยวถ้ากูไม่เล่นแม่งก็หาว่ากูเป็นสลิมอีกเรื่องของพวกมึงสัตว์ก็นี่กูไม่อยากเล่นนะไอ้ชิบหายกดไปก็ไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกดไปก็ได้แต้มโง่ๆเนี่ยก็มีอยู่แค่เนี่ยคือถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้แบบกดไปปุ๊บแล้วแมวอยู่ๆแม่งก็มีกล้ามเนี่ยเกเรขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจกว่าเยอะเลยเว้ยถามว่ากูมาถ่ายคลิปเพี้ยนี่ทำไมกูไม่รู้กูอยากถ่ายคือกูสงสัยเฉยๆว่าพวกมึงเล่นกันไปได้ไงวะเนี่ยกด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 เพื่อประเทศชาติคือเกมเชี่ยนี่แม่งเล่นจนออกข่าวอ่ะไอ้เหี้ยออกทีวีเดเล็กเอ้ยทีวีเดเล็กเชี่ยออกไทยรัฐเออใช่ป่าวะเออใช่แหละพอกดมาที่วิดีโอมันจะมียูทูบเบอร์คนไหนทำคลิปแนวนี้บ้างว่า มันก็มีหลายประเทศอยู่เนี่ยที่เล่นเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อว่าแม่งทั่วโลกจะว่างกันขนาดเนี่ยคือมึงเอาเวลาอย่างอื่นไปแบบทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกนอกจากแบบมากดไอ้แมวหอยหลอดเนี่ยไอ้ PopCat เนี่ยมันจะมีใครแบบในโลกไหมแบบจะไม่กดสักคนอ่ะ <gasps> เหี้ยอะไรเนี่ย